โผในพลตำรวจ โฟกัสไปที่ระดับผู้บัญชาการที่ว่าง 14ตำแหน่ง
14 ตำแหน่งค่ะ
นะครับ พูดกันว่า ปีนี้ครั้งนี้ ตัวช้างทำท่าจะหมดพลัง
แล้ว
แต่ไอ้ที่เข้ามาแทนที่แล้วก็แรงจริงๆเขาพูดกันว่ามันเป็นตั๋วการเมือง จริงหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
เราจะไปกันที่
พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ค่ะอดีตรองผบ.ตร.นะคะเป็นกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะคะสวัสดีค่ะท่านรองเอกค่ะ
สวัสดีครับ รองเอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยสวัสดีครับอมรรัตน์ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับยินดี
ค่ะ
ครับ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 รองเอกครับผมขอไล่เรียง
ครับ
หลักเกณฑ์การแต่งตั้งโยกย้ายก่อนนะครับผมขอโฟกัสไปที่ระดับผู้บัญชาการ ที่บอกว่าใช้เกณฑ์อาวุโส 50% นะครับ ประเด็นมันก็มีอยู่ว่าใน 50% ที่ใช้เกณฑ์อาวุโส ขยับขึ้น ขยับขึ้นขึ้นในหน่วยงานเดิมหรือขึ้นข้ามหน่วยงานได้ครับ
ขึ้นได้ ตามความเหมาะสมกับความรู้ความสามารถอาจจะขึ้นในหน่วยงานเดิมถ้าหากตำแหน่งว่างนะครับ
ครับ
หรือในหน่วยงานใดที่คณะกรรมการพิจารณาการแต่งตั้ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาเห็นสมควรครับ
ครับ ที่พิจารณาแต่งตั้งก็คือ เริ่มมาจากคณะกรรมการที่เรียกกันว่าคณะกรรมการกลั่นกรองผลในผลใช่ไหมฮะที่จะเป็นคนทำเสนอกันขึ้นมาว่าโอเคได้ขึ้นแน่เพราะอาวุโสแต่จะได้ขึ้นที่แท่งเดิมที่หน่วยเดิมหรือไม่หรือจะไปขึ้นที่แท่งไหนหน่วยไหนก็อยู่ที่กรรมการกลั่นกรองถูกต้องไหมฮะ
ผมขออนุญาตเรียนคุณดนัยนะครับเพื่อสื่อสารความเข้าใจ
ครับครับ
เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านกฎหมายเดิม
ค่ะ
ครับ
มาใช้บังคับตามกฎหมายใหม่ปี 65ตามคณะกรรมการที่คุณดนัยได้ใช้คำว่าคณะกรรมการกองเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันไม่มีนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราใช้คำว่าคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งมีท่านผบ.ตร.และรองผบ.ตร.ทุกท่าน
ใช้คำนี้ แต่งตั้ง
อีกทั้งผู้แทนสำนักงานกพ.เป็นคณะกรรมการ
ครับ
บทบาทการดำเนินการจัดทำบัญชีแต่งตั้ง
ครับ
ในบริบทกฎหมายปัจจุบันก็แตกต่างจากเดิม
ครับ
อย่างเดิมที่คุณดนัยเนี่ยเข้าใจถูกต้องฮะที่เรียกว่ากลั่นกรองแล้วก็โผก็เรียกว่า
ครับ
ล็อกสเปคมาทับตามาแล้วเป็นเพียงพิธีกรรม
เป็นโผ
ครับ
ค่ะ
ผบ.ทำบัญชีจะย้ายใครขึ้นย้ายใครลงย้ายใครไปข้างนู้นข้างนี้อะไรเนี่ย
ครับ
ผบ.ทำแล้วก็เข้าบอร์ดกลั่นกรองนี่กฎหมายเดิม
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่กฎหมายฉบับใหม่เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ใช้คำว่า คณะกรรมการกลั่นกรองใช้คำว่าคณะกรรมการพิจารณาการแต่งก็หมายความว่ากฎหมายเนี่ยทราบปัญหาเดิมที่เคยมีมาตลอดในลักษณะที่คุณดนัยได้เกริ่นนำในช่วงแรกนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยมองว่าต่อไปนี้ผบ.ไม่มีสิทธิ์นะครับ
ครับ
ที่จะทำโผ
ไม่มีสิทธิ์ทำโผว่า
อืม
ใครจะเลื่อนขึ้นใครจะย้ายไปที่ไหนอย่างไร ไม่มี
ครับ
ผบ.ทำได้แค่เอาบัญชีคนที่มีคุณสมบัติ
ครับ
ที่จะเลื่อนขึ้นซึ่งปีนี้ก็ประมาณ79คนนะครับ
ครับ
สำหรับ14ตำแหน่งเอาเข้าไปที่ประชุมคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยจะพิจารณาร่วมกันจะตรวจสอบ
ครับ
คุณสมบัติจะตรวจสอบความเหมาะสมว่าใครควรจะเลื่อนขึ้นใครควรจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
ครับ ครับ
เมื่อได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ก็จะให้ผบ.ตร.เนี่ย คัดเลือกก็คือเอารายชื่อพวกนี้
ครับ
ไปเสนอให้กตร.ให้ความเห็นชอบกระบวนการในเรื่องการแต่งตั้งเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ โอเค
และผมก็อยากจะเรียนย้ำนะครับ
ครับ
ในเรื่องกระบวนการเนี่ยได้มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมได้วินิจฉัย
ครับ
ยืนยันในข้อกฎหมายตามที่ผมได้เรียนให้คุณดนัยได้รับทราบครับ
ครับ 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 จริงๆมันว่างอยู่14ตำแหน่งแต่เมื่อสักครู่รองเอกมาพูดถึง79คน
อืม
อธิบายขยายความสักนิดสิครับ14ตำแหน่งแต่
มี79 คน
ไปแตะเรื่อง79คนมันอย่างไรครับ
79 คนหมายความว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับที่ ดำรงตำแหน่ง2 ปีขึ้นไป
อืม
ครบหลักเกณฑ์ที่จะเลื่อนขึ้นเนี่ย
อืม
มี79 คนครับ
อ๋อครับมีรองผู้บัญชาการที่อยู่ในตำแหน่งครบ2ปีสามารถขยับขึ้น
อ๋ออยู่ 79 คน
79แต่ 79เนี่ยมันก็คงจะขึ้นตามอาวุโสก่อนครึ่งหนึ่งของ14ตำแหน่งถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับก็คือเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 7 เนี่ยนะครับ
1 ถึง 7ได้แน่
ได้โดยอัตโนมัติครับ
โอเค
แล้วตั้งแต่เบอร์ 8 ถึงเบอร์ 79 เนี่ยครับก็จะ
พิจารณา
พิจารณาว่าอีก 7 ตำแหน่งที่ว่างเนี่ยใครสมควรที่จะไปดำรงตำแหน่งใดครับ
ครับ ครับ ครับครับทวนอีกครั้งนะครับ7แรกที่จะได้ขึ้นโดยหลักอาวุโสโดยอัตโนมัติจะขึ้นที่เดิมหรือจะไปขึ้นที่ไหน มันก็อยู่ที่ความเหมาะสมถูกต้องนะฮะอยู่ที่การพิจารณา
ครับผม
คนที่พิจารณาก็คือคณะกรรมการพิจารณาการแต่งตั้งระดับตรที่มีผบ.ตร.เป็นประธานคณะชุดที่ท่านรองพูดถึงถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับ
โอเค ทีนี้อีก7ที่เหลือซึ่งจะขึ้นตามความเหมาะสมนั้นนะครับมันมีคัมภีร์ไหมมีแนวปฏิบัติไหมมีคู่มือไหม
คู่มือ หรือมีหลักอะไรเป็นหลักยึด
มีเกณฑ์ไหมฮะมีกรอบไหมฮะว่าไอ้ที่ว่าอีกครึ่งหนึ่งให้ดูความเหมาะสมให้ดูความรู้ความสามารถเนี่ยมันมีเกณฑ์อย่างไร
ณขณะนี้นะครับเกณฑ์ที่จะเป็นกรอบให้พิจารณาเนี่ยมีสองส่วนครับ
ครับ
ส่วนแรกก็คือกฎหมายกำหนดว่า ในกลุ่มนี้นะครับก็ยังต้องพิจารณาโดยคำนึงถึงอาวุโส นะครับยังคำนึงถึงอยู่นะครับในกลุ่มนี้นะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนที่เหลือในประมาณเนี่ย72คนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยังคำนึงถึงอาวุโสความรู้ความสามารถประกอบกัน
ครับ
ความรู้ความสามารถนั้นหมายถึงอะไรก็หมายถึงหนึ่งประวัติรับราชการนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยมีประวัติความเป็นมาในการดำรงตำแหน่งตามลำดับตั้งแต่รองสารวัตรสารวัตรรองผู้กำกับผู้กำกับรองผู้การผู้การจนถึงรองผู้บัญชาการและจะเป็นผู้บัญชาการเนี่ย
ครับ ครับ
เคยดำรงอยู่ในหน่วยงานใดซึ่งก็จะทำให้เห็นว่ามีประสบการณ์ มาในแต่ละด้านอย่างไรบ้าง
ครับ
ประการที่สองก็คือผลการปฏิบัติราชการก็คือหมายถึงผลงานนะครับมีผลงานดีเด่น
อืม ครับ
ด้านใดปรากฏเป็นหลักฐานได้รับโล่รางวัลมีผลการจับกุมคดีใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่สามก็คือความประพฤติ
ครับ ครับ
ความประพฤตินี่หมายความว่าเคยมีกรณีถูกร้องเรียนถูกตั้งกรรมการสอบสวนถูกลงโทษลงทัณฑ์ทางวินัย นะครับอย่างไรหรือไม่
ครับ
นะครับกับประการที่ได้รับการสดับตับฟังมาทั้งหมดซึ่ง
ครับ
ผู้บังคับบัญชาที่เป็นคณะกรรมการก็จะสามารถใช้ดุลพินิจมาพูดคุยกันได้ ตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและอีกประการหนึ่งซึ่งผมเรียนคุณดนัยนะครับถ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
คนที่ไม่ได้เข้าใจกฎเกณฑ์เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ขณะนี้ได้มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมได้วินิจฉัยนะเป็นข้อกฎหมายวางแนวทางในเรื่องของการที่จะพิจารณา ว่าถ้าหากว่าคนที่อาวุโสน้อย
ครับ
นะครับ จะแต่งตั้งข้ามอาวุโสไปเนี่ยนะครับก็จะต้องมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์นะครับมีหลักฐานยืนยันอย่างชัดแจ้งมิฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะ เป็นประเด็นทำให้ผู้ที่มีอาวุโสสูงกว่าไปร้องเรียนคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม ซึ่งเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีการแต่งตั้งคนที่อาวุโสน้อยนะครับอย่างที่คุณดนัยได้พูดยกเป็นตัวอย่างนะครับพวก2
ครับ ครับ
ปี 3 ปีเนี่ย
ครับ
มีตั้งอยู่3คนปรากฏว่ามีคนหนึ่งซึ่งเขาอาวุโสกว่า3ท่านนี้นะครับได้ไปร้องเรียนคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
อืม อืม
และคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมได้วินิจฉัยมาแล้วนะครับว่าคำร้องฟังขึ้น
ครับ
ต้องแต่งตั้งผู้ร้องดังกล่าวเนี่ยย้อนหลังไปตั้งแต่ปีที่แล้วคืนสิทธิ์ให้เขาเป็นผู้บัญชาการ
ครับ
แล้วก็วางแนวทางคำวินิจฉัยซึ่งผมก็ได้เรียนให้กับคณะกรรมการกตล.ได้รับทราบแนวคำวินิจฉัยถ้าเปรียบเทียบให้คุณวินัยคุณดนัยเข้าใจง่ายๆก็เหมือนกับ
อ๋อครับ
คำพิพากษาศาลฎีกาแล้วก็มี
ครับ ครับ
อ๋อมี
หมายเหตุไว้
ครับ
เกณฑ์
ครับครับ
เป็นหลักกฎหมายดังกล่าวครับ
อืม มีกรอบละอืม
ครับครับสรุปก็คือการแต่งตั้งโยกย้ายระดับผู้บัญชาการปีที่แล้วมันมีกรณีตัวอย่าง หนึ่งกรณีถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ก็ดีเหมือนกันบอกได้ไหมครับ
ใช้เป็นบรรทัดฐาน
บอกได้ไหมครับว่าเป็นผู้บัญชาการตำแหน่งประจำหรือผู้บัญชาการ สายบริหารฮะ
ที่แต่งตั้งให้เขา
<laughs> ได้คืนสิทธิ์
ย้อนหลังกลับไปเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่จะต้องกำหนดให้เขาสำหรับการเยียวยาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นกำหนดตำแหน่งหลักไม่ได้เนื่องจากว่าตำแหน่งหลักทั้งหมดเนี่ยมัน
ค่ะ เต็มไปแล้ว
แต่งตั้งไปหมดแล้ว
อ๋อ
ก็คงจะเป็นตำแหน่งประจำนะครับแต่ว่าก็มีผลเหมือนกับเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการเขาก็จะได้รับสิทธิประโยชน์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เงินเดือนหรือเป็นเงินประจำตำแหน่งเท่ากับผู้บัญชาการทั่วไปครับ
ครับ โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เยียวยาด้วยการให้ได้เป็นผู้บัญชาการได้เป็นพลตำรวจโท
ตำแหน่งเทียบเท่า
ประมาณนั้นเพราะตำแหน่งสายบริหารหรือตำแหน่งคอมมานด์มันเต็มหมดแล้วโอเคเข้าใจเข้าใจ มันก็เป็นตำแหน่งเฉพาะตัวว่างั้นเถอะถูกไหมฮะโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ต้องครับ
เปิดเผยได้ไหมครับว่าใครอยากรู้จ้ะ
ก็ที่จริงก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรแล้วนะครับผมคิดว่ามันเป็นมีคำวินิจฉัย
ใครฮะใครฮะ
ผมถ้าจำไม่ผิดชื่อพลตำรวจตรีสุภเสฏฐ์นะครับ
อ๋อสุภเศษเดี๋ยวเราได้รับการเยียวยาเป็นพลตำรวจโทแต่ว่าเป็นผู้บัญชาการประจำว่างั้นเถอะถูกไหมฮะ
ประจำ
ครับแต่ผลของคำวินิจฉัยเนี่ยคุณดนัยคงเข้าใจนะครับมันจะเป็นบรรทัดฐานให้
ใช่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 
การพิจารณารอบนี้
คณะกรรมการแต่ง
ใช่
ด้วย
ตั้งหรือกตรเนี่ยต้องตระหนักไว้ว่าการที่จะเอา2
ใช่ใช่ใช่โอเค ครับ
ปีหรือ3 ปีเนี่ยซึ่งยังมี4 ปีเนี่ย
ครับ
หลายคนเนี่ยจะต้องอธิบายให้ได้ตามคำวินิจฉัยของกกตรครับ
โอเคโอเคโอเคตรงนี้ก็คือ50%แรกใช้เกณฑ์อาวุโสโอเค จะขึ้นกันที่แท่งไหนจะขึ้นกันที่ตรงไหนเนี่ยมันก็ต้องดูกันอะไรในก็ว่ากันไปแล้วล่ะ ทีนี้ตัดกลับมาปีนี้เลย เขาพูดกันว่า ตั๋วช้างนี่เริ่มที่จะอ่อนแรง แต่ไอ้ที่แรงกว่าไอ้ที่กำลังมาเนี่ยกลายเป็นตั๋วการเมือง
ตัวการเมือง
ผมเชื่อว่ารองเอกก็ได้ยินนะ
คิดยังไงคะมีการพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ผมต้องเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์นะครับผมคิดได้ในกรอบกฎเกณฑ์นะครับที่
ครับ
มีหน้าที่ที่จะใช้ดุลพินิจพิจารณา
ครับ
ส่วนที่จะก้าวร่วงนะครับรับรู้ก็เพียงแต่รับฟังนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งกรณีที่มีข่าวว่าไปกินมาม่าอะไรทำนองนี้ก็คง
ครับ
อ๋อ
เป็นข่าวครับ
ค่ะ
ครับ ครับไอ้ที่มีข่าวว่าไปกินมาม่าเพื่อรับตั๋วอะไรประมาณนั้น อันนั้น ก็คิดอยู่แต่พูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ผมมองโลกในแง่ดีครับอาจจะเป็นไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอคำแนะนำในการปฏิบัติหน้าที่ก็ได้นะครับ
แล้วครับครับ ถามก็ต้องตรงนะ กฎหมายใหม่ก็สร้างภูมิคุ้มกันก็วางกติกาไว้เป็นอย่างดีถามคุณตรงๆว่าคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งระดับนายพล ที่บอกว่ามีผบ.ตร.เป็นประธานเนี่ย ถ้าจะมีอะไรเข้าแทรกเนี่ย จริงๆมันแทรกได้ไหม
เรียนคุณดนัยอย่างตรงๆเหมือนกันนะครับถามว่าแทรกได้ไหมแทรกได้แต่ผมมั่นใจนะครับว่า
ว่า
คณะกรรมการกลั่นกรอง ไม่ได้ใช้อำนาจของผบ.ตร.คนเดียว มีรองผบ.อีก3ท่านนะครับ แล้วถ้าเรียนกันไป คุณดนัยอย่างลึกๆนะครับ
ครับ
ผมว่าคุณดนัยก็คงจะทราบรองผบ.อีก3ท่านเนี่ยก็มีที่มาที่ไปแตกต่างกัน
ครับ ครับ
แล้วผมก็มั่นใจว่าเขามีความอะไรมั่นใจในการที่จะให้ดุลพินิจในการพิจารณา ตามข้อเท็จจริงแล้วทั้งหมดนะครับคุณดนัยรายชื่อที่พิจารณา72รายชื่อเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะเรียนหนังสือปีไล่เรียงกันมานะครับรู้จักคุ้นเคยกันอย่างดีเพราะฉะนั้นปัจจัยจากภายนอกอย่างที่เรียนนะครับถึงจะมีการแทรกมีตั๋วมีอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แต่ผมมั่นใจคณะกรรมการแต่งตั้งระดับตลอนะครับซึ่ง ตามกฎหมายใหม่ให้อำนาจไม่ใช่เป็นแบบแค่กลั่นกรองหรือพูดให้เป็นตายาง
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมยังยืนยันนะครับก็คงจะรอดูผล
ครับ
เดี๋ยวคุณดนัยก็เอาโผที่ขึ้นนะครับวันนี้มาเปรียบเทียบกับโผที่จะออกมาวันนี้ก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือไม่มันก็
โพจริง
โอเค
อาจจะเป็นบทพิสูจน์เรื่องที่เราพูดกันวันนี้ครับ
ครับ ครับครับคำถามสุดท้ายครับท่านรองครับคณะกรรมการพิจารณาการแต่งตั้งระดับนายพลเนี่ยนะครับ โครงสร้างของมันผบ.ตร.เป็นประธานโดยตำแหน่ง คณะกรรมการพิจารณาจะประกอบด้วยรองผบ.ตร.ทุกคนใช่ไหมฮะ
ครับ
และใครอีกฮะ
ผู้แทนสำนักงานกพ.ครับ ซึ่งจะมาช่วยดูแลในเรื่องหลักเกณฑ์เรื่องแนวทางตามกฎหมายและระเบียบต่างๆ
ครับครับจากภายนอกมีอยู่หน่วยงานเดียวก็คือกพ.ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคจะเป็นผบ.ตร.และรองผบ.ตร.รวมถึงเทียบเท่าทุกคนร่วมกันเป็น คณะกรรมการพิจารณาจะมีคนนอกก็คือจากกพ.เข้ามาช่วยดูในเรื่องการบริหารบุคคลจบมีแค่นี้เอง โอเค
ข้อเท็จจริงก็รองผบ.ตร.ก็มีอยู่2ท่านนะครับก็คือท่านรองธนา ครับกับท่านเจเลไกรบุญ
อืม
นะครับแล้วก็มีท่านผู้ช่วยประจวบซึ่งรักษาการ รองผบ.
ครับ
รวม3ท่านผบ.ตร.ก็เป็น4และผู้แทนกพ.ก็เป็น5ท่านครับ
ก็ขึ้นอยู่กับ5อรหันต์นี้แหละก็มีแค่นี้นี่แหละเพราะว่ารองผบ.ตร.เนี่ยมันเหลือไม่ครบก็เอาเท่าที่มันเหลืออยู่ทีนี้
ครับ
ผู้ช่วยประจวบเขารักษาการรองผบ.ตร.มีอำนาจในการเข้าไปพิจารณา โผได้ด้วยใช่ไหมครับรักษาการรอง
มีอำนาจครับ
มีอำนาจนะฮะ
มีครับครับ
ก็กลายเป็น1ผบ.ตร.และอีก3รองผบ.ตร.ที่เท่าด้วยนะฮะก็รวมเป็น4กพ.อีกก็เป็น5ก็มันก็ขึ้นอยู่กับ5ท่านนี่แหละโอเคเข้าใจได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านรอง
ขอบพระคุณนะคะท่านรองเอกค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับคุณดนัยสวัสดีครับคุณมรัตน์ครับ
ค่ะกตร.
ครับสวัสดีครับ
ผู้ทรงนะคะพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ค่ะ